เออ แต่ว่าเรามาดูคุณธรรมของเราก่อนครับ สามเณรทุกรูปนะครับ เรา อ้าว พระอาจารย์เปิดให้ดูยังเนี่ย ยังเหรอ โอ้โห ใครใครอยู่ในรูปกับใคร จริงเปล่า ในรูปกับตัวจริงในอันไหนหล่อกว่ากัน ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ ปิดดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ โอเคโอเค เออ สามเณรทุกรูปนะครับ พระอาจารย์มีคำถาม มีคำถามให้พวกเรา ใครเตรียมตัวที่จะตอบพระอาจารย์ก็เชิญตอบได้นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งเลยครับ ชีวิตคืออะไร ฮะ ในนี้บอก ในรูปบอกว่าง่ายมาก เด็กบอกว่าง่ายนะครับ พวกเราจะตอบว่าอะไร ชีวิตคืออะไร อ่า มีหนึ่งคนตอบว่าชีวิตคือการให้ ชื่ออะไรครับ
เอาโยครับ
เวลาคุยกับอาจารย์ต้องทำไงครับ เออ เราต้องฝึก เขาเรียกว่าฝึกสติกันประจำนะครับ ชีวิตคืออะไร
ไม่รู้ครับ
ชีวิตคือไม่รู้นะครับ ชีวิตคืออะไร
สิ่งที่มีคุณค่าครับ
ชีวิตคืออะไรนะ สิ่งที่มีคุณค่า คำตอบที่มันกินใจมากเลยนะ ชีวิตคืออะไรครับ พี่ครับ พี่ฝันแล้วครับ ชีวิตคืออะไร
ไม่รู้ครับ
อ่า ชีวิตคืออะไร
ไม่รู้ครับ
โตขนาดนี้ยังไม่รู้อีก ชีวิตคืออะไรครับ ใครบอกชีวิตคือการต่อสู้ ไม่ฟังเหรอ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ถูกต้องมากเลย ชีวิตคือการต่อสู้ น้ำเต้าหู้คือยาชูกำลัง ชีวิตยังไม่สิ้น หากยังมีโอวัลตินก็จะดิ้นกันต่อไป โอเค แต่ไม่เท่านั้นครับ สามเณร วัดชัยพฤกษมาราที่พระอาจารย์บรรยายเมื่อวานนี้บอกชีวิตคือน้ำท่วมวัดครับ พระอาจารย์ก็มานั่งงง เอ๊ะ มันน้ำท่วมวัดมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตวะเนี่ย เขาเฉลยว่าชีวิตคือน้ำท่วมวัดเพราะอะไร เพราะว่าตอนน้ำท่วมวัดพระกับเณรไม่มีใครอยู่เลย มีแต่แม่ชีวิทน้ำออกจากวัด ก็ตายตาย ชีวิตคือแม่ชีวิทน้ำออกจากวัด โอ้ สุดยอดจริงๆ ชีวิตคือการต่อสู้ ต่อสู้อะไรบ้าง อุปสรรคทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ การสู้รบ ไม่ใช่การฆ่ารันฟันแทงนะครับ ต่อไปต่อไป เกิดมาทำไม ตอบทีละคนตอบทีละคน เดี๋ยวอาจารย์จะถามตอนสุดท้ายเลือกบุคคลที่จะต้องถามเพราะจะได้รับรางวัล เกิดมาทำไม
เกิดมาทำความดีครับ
สาธุด้วยนะครับ คำตอบยังมีอีกนะครับเกิดมาทำไมครับ
เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมครับ
ปะปะปะเพื่อชดใช้กรรม เรามีกรรมใช่ไหมครับตอนนี้ โอ้ยนะครับรีบปากครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย ถูกถูกหลายอย่างนะครับ ทำความดีชดใช้กรรมก็ถูกเพราะว่าการที่เราอยู่เราต้องมีกรรมคือการกระทำกรรมมีกี่อย่าง จะไปไหน ก็แล้วแต่นะครับไม่สนใจพวกเราใครที่เป็นสามเณรที่ดีสามเณรที่น่ารักก็อยู่ฟังพระอาจารย์นะครับ เกิดมาทำไม อะไร
ตอบไปแล้ว
อะไรนะ
ถามว่า กรรม
กรรมมีสองอย่างเอาถามพระอาจารย์เหรอ เออ กรรมมีกี่อย่าง สองหนึ่งกรรม สอง เออ อ่ะ เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร สาธุ สาธุสร้างความดีอ่ะ ยังไกลไปครับยังไกลไป เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ชีวิตเราเกิดมา เพื่ออะไรนะ เราจะมาดูกันนะครับ เออเราจะมาดูกัน มีหลายคนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้ดูนะ ชีวิตคืออะไรอ่ะหยุดไว้ก่อนพระอาจารย์จะเปิดให้ดูก่อนใครดื้อครับใครดื้อยกมือขึ้นชอบแกล้งคนอื่นว้าวอ่ะเอามือลงครับเยอะมากเลยนะครับแสดงว่าเราบวชมากี่วันแล้ว เราบวชมาแปดวันแล้ว แปดวันแล้วยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแก่เราเลยนะใช่ไหมครับ เรายังดื้อเหมือนเดิมอ่ะ เราจะมาดูนี้ก่อน คนที่ปั่นจักรยานก็ชอบแกล้งเจ้าคนนี้ครับเห็นไหม จับจับเออจับรถแล้วก็เคาะเล่นต้องแรงต้องแรงทำท่าเหมือนฟังเพลงนะ พระอาจารย์บอกแล้ว ว่าชีวิตเรา คือ การต่อสู้หลายคนชอบแกล้งเพื่อนชอบ มีความสุขบนความทุกข์ของ คนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้เอามาดู ต่อไป ต่อไปต่อไป นี่นี่เลยนี่เลย นี่เลย อ่ะให้สังเกตดูนะครับเจ้าคนนี้เขามีนิสัยเป็นโจรชอบวิ่งราวทรัพย์สินของคนอื่น มองเห็นผู้หญิงเห็นไหมผู้หญิงเนี่ย แล้วมีกระเป๋าด้วยเห็นไหมล่ะนี่นี่กระเป๋ากระเป๋า เขาก็คิดในใจจินตนาการว่าในกระเป๋าต้องมีโทรศัพท์ต้องมีเงินต้องมีทองอะไรต่างๆนานาแล้วนิสัยความเป็นโจรก็เกิดขึ้น อ่า ดูสิครับ ปึ๊บ เอาไปแล้วครับจ้องแล้ว เฮ้ยดึงออกไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย หลายคนในที่นี้ หลายคนในที่นี้ไม่เชื่อ หลายคนในที่นี้ไม่เชื่อเรื่อง บาปบุญคุณโทษ อ้าวอ้าว ทำอะไร พระอาจารย์เชื่อแล้วว่าเข้ามาตอนแรกนั้น พวกเราต้องท่องอันลิงข้าง หนึ่งสองสาม แสดงว่าพวกเราหน้าด้านมากเลยครับไม่อายลิงครับโอ้สุดยอดจริงๆครับใช้ได้ใช้ได้ สามเณร ต่อไปเราจะมาดูเรื่องนี้ เรื่องอะไรนะ เรื่องนี้เลยหลายคน ยังมีนิสัย อย่างที่ว่าก็คือชอบแกล้งคนอื่นอยู่แล้วนะมีนิสัยชอบแกล้งคนอื่น เจ้ากบตัวนี้เป็นนักล่าชั้นยอดเลย เห็นอะไรมาขวางหน้าขวางหน้ากินหมด เราถุยน้ำลาย เรียบร้อย ไม่เลือกอะไรครับแต่วันนี้เขาเจออาหารที่มันโอชะ แมลงวันเห็นไหมบินมาเมื่อกี้นี้สุดยอดจริงๆต้องมองต้องจ้องดีๆครับต้องมีสายตาที่ไวมากเราต้องเป็นคนฉลาดที่จ้องมอง ปั๊บ น่าเห็นไหมเข้าปากเลยติดลิ้นเลยเตรียมแล้วกำลังจะเขมือบเข้าไป อืมกำลังจะเขมือบอาหารอันโอชะมันแสนที่จะอร่อยเราต้องแลบลิ้นออกยาวๆแล้วก็ดึงเข้าไปใหม่นะฮะเป็นการทดสอบอ่าแลบลิ้นออกไปยาวๆแล้วดึงเข้ามาใหม่นะครับอ่าดึงเข้าไป อ่าเฮ้ย อ้าวเฮ้ยโอ้ยมาแล้วอย่างนี้โอ้โห แม่ กะว่าจะกินอาหารที่อร่อยซะหน่อยเป็นไงครับโอ้โหโดนแมลงวันกินซะงั้นเลยตัวเบอร์เริ่มเบอร์ล่าง เราจะมาดูก็อดซิลล่าครับ เป็น เป็นกิ้งก่าที่สุดยอดมากครับเป็นกิ้งก่าที่มีความเฉลียวฉลาดฉลาดที่สุด กิ้งก่าตัวนี้เห็นคนมันจะแปลงแปลงร่างเลยครับ มันอยู่ต้นไม้ที่ตายมันก็จะแปลงร่างเป็นสีขาวปุ๊บปุ๊บคนจะมองไม่เห็น อยู่ต้นไออยู่เสาที่สีดำมันก็จะแปลงร่างเป็นสีดำปุ๊บมองไม่เห็นครับตอนนี้มันอยู่ที่ ใบไม้ที่สีเขียวแปลงร่างเป็นสีเขียวครับ แมลงวันบินมา สงสัยก็อดซิลล่าตัวนี้มันจะ เขาเรียกว่าแก่นะฮะลิ้นไม่ค่อยยาวไม่ค่อยไวเท่าไหร่นะดูดูดูท่าแล้วดูท่าแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะมาอีกแล้วแมลงสาบครับแมลงสาบครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลย มันน่าจะอร่อยอะไรอร่อยมากแต่เรากลัวแมลงสาบไหมครับ พระอาจารย์พระอาจารย์เคยเป็นแบบที่กลัวแมลงสาบเข้าห้องน้ำปุ๊บมีแมลงสาบอ้าวแมลงสาบ โอ้โห ตกใจมากบางทีนะครับแมลงสาบมันชอบ ไม่รู้ว่ามันชอบแกล้งคนหรือเปล่าครับบินครับบินในห้องน้ำครับในห้องน้ำบินแหม ขนาดเป็นพระยังกลัวแมลงสาบนะสงสัยสร้างเวรสร้างกรรมมาด้วยกันนะ อ่ะ แมลงสาบมา ตั้งใจแล้ว เข้าไปใกล้ๆแล้วแลบลิ้นยาวๆแล้วก็แผลบ ไม่ได้กินอีกแล้วครับ แมลงสาบก็พรึบไปครับ ไม่ใช่เขินโกรธโกรธไม่ใช่เขินนะใครบอกเขินแหมสงสัยจะอายเณรแล้วเขิน เอาละครับโกรธ ตัวอะไรมาแมลงวันเจ้าเก่าครับมาหยอกล้อมาหยอกล้อว่าไอ้ยังไงก็กินกูไม่ได้บินแพระอาจารย์ร้องแอด ว้าย โอ้โห ตายเลยครับ ว่าแล้ว แม่สุดยอดจริงๆว่าแล้วเจ้ากิ้งก่าตัวนี้เป็น สัตว์ที่ฉลาดมากเลยแต่พวกเรานี่เป็นสามเณร อยากฉลาดเหมือนกิ้งก่าไหมครับอ่า เราจะมาดูนะครับเราจะมาดูสิ่งนี้กันนะ เราจะมาดูสิ่งนี้กันนี่ เจ้าหมาตัวนี้เก่งมาก อืม หลายคนอาจจะเคยดูแล้วเคยดูยัง เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร ใครดูแล้วหลับตาครับไม่ต้องดู ดีครับ ขอเชิญครับสามเณรทุกลูก ใคร ใครมองไม่เห็นพระอาจารย์คนนั้นก็จะไม่มี สามเณรทุกรูปครับ คณะพระวิทยากร ไปที่นั่งอยู่นู้นขยับมาครับขยับมาเลยมันไกลไปหนูเอ้ยขยับมา คณะพระพี่เลี้ยง แสดงว่ามีความอดทนสูงมาก แล้วอุตส่าห์นิมนต์พระอาจารย์มาจากวัดสุทัศน์วรารามฝั่งธน
หลับแล้วครับ
มาขนาดนี้แล้วก็ บรรยายให้พวกหนูๆพวกสามเณรทั้งหลายเหนื่อยขนาดนี้ไม่รู้พระอาจารย์ท่านจะให้เท่าไหร่เนี่ย ฮะ ให้เท่าไหร่นะ ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับเงินหมายถึงเวลาพระอาจารย์จะให้ คณะพระพี่เลี้ยงจะให้พระอาจารย์เท่าไหร่ อะไรนะตีสองโอ้โห พอดีพอดีเดี๋ยวประมาณสักสองทุ่มครึ่งก็จะลงแล้วนะ ถ้า สามเณร ถ้าสามเณรไม่ตั้งใจฟังพระอาจารย์ก็จะกลับไปเพราะว่าไร้ซึ่งประโยชน์ มาวันนี้พระอาจารย์รู้สึก ถ้าใครไม่ฟังพระอาจารย์ถ้ามีคนคุย